ล่าสุดนี่มีข้าวจี่ ปาเต้
ปะเต้
ว่ากันว่ามาจากนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านข่าวนี้ไปแล้วใส่สำเนียงนครหลวงเวียงจันทน์ไปด้วย
ค่ะ เราเคยกินเคยเหมือนแบบ
เคยกินเหรอ
บาเก้ฝรั่งเศสเป็นขนมปังแบบยาวๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะที่เห็นจากแบบ
อ๋อเหรอ อ๋อขนมปังฝรั่งเศส เดี๋ยวดูนะว่าท็อปปิ้งหรือว่าไส้เขาใส่อะไรกันบ้าง
ตอนแรกที่เราเห็นน่ะ ค่ะ
นะก็ขายกันแถวแถวคลองสองคลองหลวงปทุมธานีนี่เองครับนะคุณนพพลครุฑน้อยครับก็คือ
อ๋อ
แกเป็นคนไทยแต่ได้เมียคนลาว
ใช่ ค่ะ
แกก็เลยเมียก็คือคุณคำไอวิไลสารนะครับ
อ่า อ่า
แกก็บอกว่าอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็ เป็นคนลาวโดยกำเนิดแต่ว่ามาทำงานที่ปทุมกระทั่งแต่งงาน
อ่า
นะฮะแล้วก็เนี่ยเอาข้าวจี่ปาเต้นะมาขาย
อ่า
นะฮะก็คิดถึงบ้านนะเนาะด้วยความคิดถึงบ้านก็เลยแบบอ่ะ
ค่ะ
ในเมื่อของกินแถบๆที่ตอนเป็นเด็กเคยกินน่ะแล้วลองเอามาขายที่ไทยซิจะเป็นยังไง
อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนแรกๆก็ยังไม่กล้าขายแต่นะ
ค่ะ
ก็เลยกลับไปทำก่อนที่สปป.ลาว
อ่า
แล้วก็บอกว่าก็เห็นว่าคนในจังหวัดปทุมธานีมีคนลาวหลายเด้ก็เลยเกิดว่าคนลาวเหมือนกันคือกัน
เด้อ อืม
ก็คงคิดทอดของกินบ้านเฮา
อ่า
ก็เลยลองเฮ็ดขาย ก็ขายได้
นี่
ขายได้กว่าปีแล้ว
ภาษาเหนือผสมกับลาวยังไงยังไงอยู่เนี่ย
<laughs> ก็ขายได้กว่าปีแล้วเด้อนี่เด้อเด้อก่อนนะ
เด้อเด้อเด้อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยครับก็คือไส้เนี่ยมีตับไก่
อา
เอามาหมักกับนมสดเพื่อให้นิ่มแล้วเอามาผัดกับหอมหัวใหญ่กระเทียมแล้วเอาไปผัดกับน้ำมันเป็ดด้วยนะ
ค่ะ เออ
พอสุกแล้วก็ไปปั่นใส่เครื่องปั่นแล้วผสมกับขนมปังแผ่น
อื ม อื
ที่เอามาแช่กับนมสดอีกทีก็จะได้ไส้ปาเต้
อๆๆ อือๆๆอ้อ
แล้วก็นำไส้ปาเต้มาทากับขนมปังฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องเคียงท็อปปิ้งกันไปเป็น
อ๋อ
หมูยอหมูหยอง แตงกวาแครอทมายองเนสแล้วก็ผักชี
โอ
คือผักชีเนี่ยต้องสั่งมาจากสปป.ลาวเลยนะ
้ อื
เพราะรสชาติก็อาจจะแตกต่างจากบ้านเรา
มๆๆๆ ค่ะ
เนี่ยฮะสุดท้ายก็คือ สูตรพิเศษก็คือซอสที่คิดค้นขึ้นมาเองครับ
อืม อืม
สำหรับราคาของข้าวจี่ปาเต้สูตรนครหลวงเวียงจันทน์น้ำจิ้มสูตรเด็ดมีอยู่2ราคาคือก้อนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเป็น signature
อืม
140 บาท
อืม
แต่เป็นก้อนเล็กนะฮะ60 บาทเท่านั้นเองครับ
อื
ใครที่สนใจอยากจะลองชิมนะสามารถสั่งได้ที่เบอร์โทรขึ้นมาเลยฮะ
ม อืม
085 946 0339 นะครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ 118/15 ตำบลคลอง2 อำเภอคลองหลวงปทุมธานีนี้เอง
นี่จริงปอเคยกินตอนไปสปปลาวเขาจะมีความ
ใช่ไหม
mix and match ของอาหารสไตล์ฝรั่งเศสอย่างขนมปังก็เป็นสไตล์ฝรั่งเศสเป็นบาเก้เมื่อกี้ตับบดก็สไตล์ฝรั่งเศสอีกอ่ะเออเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเหมือนครีมครีมในกระปุกเนี่ยพี่อู๋ที่เขาเอามาปาดก็คือตับตอนแรกเรานึกว่าเป็น
อ๋อ
butter หรือเป็นเนยเขาใช้ปาดตับปาดไปเลยเนาะ
อ๋อ ตั บที่แบบว่าเขาผสมอะไรหลายๆอย่างนะ
ใช
จนได้แบบนี้มา
่ แล้วเครื่องเขาเยอะหมูยอเนอะอุ้ยแล้วก็ตัวผักชีเนาะเห็นแล้วกลืนน้ำลายเลยน่ากิน
ใช่ เฮ้ยผมก็นึกออกแล้วว่าเหมือนของเวียดนามก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนอะคล้ายๆ
ที่ขายตามถนนนะและมีตู้ขายอ่ะ
ใช่ เขาจะได้อิทธิพลจากอาหารของทางฝรั่งเศส เออเนาะก็น่ากินเหมือนกันแต่เวลากินก็อาจจะลำบากอาจจะต้องหั่นสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
น่ากินน่ากิน ประตูไซ ประตูไซเวียงจันทน์นี่นี่นี่
อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลแค่ปทุมธานีไปริมรสอาหารจากสปป.ลาวได้
ได้